เวลานี้นะครับ 0140 0140 631 ลูกขาย 631 พี่ไม้68 นะครับ แล้วก็ รถตัดทางพี่ไม้สงเคราะห์ ลูกขายสว่างเมตตากำลังจะเดินเท้าเข้าป่า
ตอนนี้เป็นเวลา 01:57นะครับ ยังไม่พบ ผู้สูญหายนะครับตอนนี้ ยังคงตรวจสอบอยู่ตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับ
เมื่อกี้หาตรงไหนนะครับ
เขตเนี่ยในธงนี่มัดธงเหรอฟังเนี่ยเหลือฟัง
เขาเรียกปลาอะไรปลายูคาใช่ไหม
ปลามัน
เหลือปลาแต่ปลายูคาหรือปลามัน
เหลือเนี่ยเหลือ
เหลือปลามันอ๋อ ให้พี่โอสแกนซิโลดู โทรบอกพี่โอดู สแกนซิโลดู1 50 900น่ะ ยังไงก็ถึง
ไปเลยว่ะ ชุดนึงก็มาทาง
ทางเลยนี่
ไปคลองไปคลองนะคุณพาไปเมืองหนักไปเมืองหนักรถกันเร็ว ส่งกลับมาทำไมล่ะ ก็แป้งนี่เรามึงก็ไปจบกันน้องคนวะ
แต่นั่นมันแกหายแต่ยังไม่ทันมืดอันนั้นมันไปแบบมันยังไม่มืดไง แล้วตอนที่หายเที่ยวที่แล้วที่ไปเจออยู่บ้านทุกที่ว่าไปอยู่ในบ่อน้ำนั่น ไม่รู้แกหายไปตอนไหนแต่วันนี้ผมเห็นแกอยู่น่ะเห็นแบบว่าไม่นานเท่าไรน่ะ ช่วงเวลาประมาณสัก20 นาทีนี่น่ะก็เห็นกันอยู่น่ะ แล้วที่นี่พอ อ้าว แกไปนั่นถึงว่ากำลังจะเอาไปอาบน้ำไงพออาบน้ำก็ต้องอาบไปแกลง
ทางไปคลองกระบือแจ้งเพียงเท่านี้ยังไม่เห็นผู้บาดเจ็บโทรมาแจ้งก่อน
เห็นเยอะ
8วิ่งรู้ว่าไม่ว่า15เหตุวส8ยกเลิกได้เลย60
ทำให้คนเดือดร้อนหมดบ้านหมดเมือง
จะไปหาพัก
นั่นน่ะด้วย นั่น
เก็บผักบุ้งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เก็บผักบุ้ง
หาอึ่งหาอึ่งคนตกจับอึ่ง จับอึ่งเนี่ยคนตก
แข็งแรง
อ๋อก็ยังจะเดินไปถึงมัน
เอา
อ่ะ ลองว่า มีไปลงบ่อกันจะถึงไหนดูดิ
กล้วยไม่รู้ที่ผ่า
เดี๋ยวนาเขาดูหน่อยดูก่อนเดี๋ยวเห็นนาแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นจำนาไม่ได้เลยเอาเห็นพ่อเดี๋ยวเอา
เยอะเยอะเยอะมาทาง อย่างหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับแป๊บนึง หนึ่งสองสาม